ขึ้นเป็นองค์กษัตริย์แห่งวังหน้าครับท่านผู้ชม
ทำเป็นเล่นตัว สวยมากหรือยังไง
ก็พอตัวอยู่
ได้พี่เนี่ยมันได้เทวดา
ใช่เหรอ พูดมาได้ไม่อายปากออกไป
วันนี้เป็นงานแต่งงานของเรา
มือเปียกนี่ก็ไปทำอะไรมาเนี่ย
ตื่นเต้นมั้งนานๆจะมาเล่นที่นี่ พูดต่อ
ยกเลิกได้ไหม
ยกเลิกอะไร
แต่งงานแต่งเงินอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยกเลิกได้ยังไง ในเมื่อทหารทุกคน และไพร่ฟ้าประชาชนนั้นก็ได้รู้
ก็ให้เขากลับไปไม่ต้องมา
เดี๋ยววันนี้จะต้องมีคนมา
ใครยังไม่เห็นมีใครมาสักคนเลย
เพื่อจะมาชมบุญบารมีของเรา และร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งงานของเราสองคน
ถามฉันสักคำไหมว่าฉันอยากแต่งด้วยหรือเปล่า
มีโอกาสจะได้ฆ่ามัน
เหมือนมีคนแก่มาเลยใช่ไหม
กลิ่นแก่มันออกใช่ไหม
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
เจ้าเป็นใครกัน
เออหม่อมฉันเป็นช่างต่อเรืออยู่ที่นี่พะยะค่ะ
โอ้โห เป็นช่างต่อเรือ
หน้าเหมือนน็อต
แล้วมาวันนี้
นี่นี่เป็นอะไรเนี่ย
มีสิ่งใด
เอ่อคือว่าหม่อมฉันมีการแสดงมาพะยะค่ะ
การแสดง
ใช่พะยะค่ะ
ข้าขอบใจมากเลย ข้าอยากจะชม การแสดงนี่คือการแสดงอะไร
ลิเกพะยะค่ะ
ลิเก แล้ว เออ
อืม
เอาใครเนี่ย
ถวายพระพรทั้งสองพระองค์ วันนี้ทราบข่าวว่าเป็นวันดี พระองค์ท่านจะได้ขึ้นเฉลิมถวัลย์สวรรยราช ก็เลยนำมหรสพเป็นลิเก เออก็เลยนำลิเกจะมาแสดงให้ชมพระเจ้าค่ะ
ข้าชอบดูลิเกพอดีเลย ต้องการอยากจะดู
โอ้โห ดีมากเลยฝ่าบาท และลิเกคณะนี้กำลังได้รับความนิยมจากจังหวัดชลบุรีมาก เป็นพระเอกสองคู่ขวัญมันหยดติ๋ง
อุ้ยใคร
ระหว่างนพรัตน์ไม้หอม แล้วก็ไอซ์อนันต์ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้
โอ้โห น่าดูมาก น่าดูมากคณะเนี้ยสองคณะเนี้ย
ถ้าฝ่าบาทอยากจะทอดพระเนตรเดี๋ยวหม่อมฉันจะนำเสนอมาให้ชมกัน เดี๋ยวจะต้องหาเออองค์เก้าอี้ให้ลิเกแสดงให้เรียบร้อย
อ่าได้เลยเพราะข้าอยากชมพอดี มาเร็ว
ลิเกของเราความดังไม่ได้ดังที่ประเทศไทย เดินทางไปนู่นทำการแสดงที่ลำลูกกา
ๆโอ้โหนึกว่าจะไปไกล
แต่ตอนแรกจะไปอเมริกาพอดีเครื่องบินตกก็ไปเล่นลำลูกกาก่อน
อ๋อ อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้
นะ
มันมันยังไง
ไม่มีใครทักไงก็ทักตัวเองเล่นเองปรุงเอง และวันนี้ พระเอกสองคู่ขวัญมันหยดติ๋งจะมาทำการแสดงเวทีเดียวกัน
โอ้โห มันพิเศษมากเลยนะ
เคยไปทำการแสดงที่สหสหรัฐอเมริกา
เออ
ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บูช
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
มอบรางวัลให้มา
รางวัลอะไร
เล่นยังไงไอ้ตัวนี้เล่นใหญ่
ให้เงิน ให้เงินมา
อ่า
เป็นเงินปอนด์
เฮ้ยเงินปอนด์มันเงินอังกฤษ
หรืออะไร อ๋อเหรอ
เฮ้ยแล้วเงินอะไรวะ
เล่นไงวะ
แล้วเล่นยังไงแล้วไม่ปรึกษาแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
ได้มาสี่ดอลลาร์
ลิเกออกเลยได้ไหม
ฮะเอาเลยเหรอมันยังแต่งตัวไม่ทันนะอ่ะเชิญชมลิเกเลยออกแขกก่อนเดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเป็นของแปลกไทยมาแปลแก้ไขมาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยเริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกที เฮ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  ดูมาให้ไปลำปางดูทางให้ไปสุรินทร์ดูมาให้ไปลำปางดูทางให้ไปสุรินทร์ดูทั้งมาทั้งช้างและดูสองอย่างให้ไปสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ เขาดินไม่มีแล้วเขาดินไม่มีแล้ว
อ๋อได้ดูหลายตัวเลย
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับช่วงนี้ สี่หมื่นนาทีต่อจากนี้ไป
โอ้ดูนานจัง
ไม่มีใครทักกูเลยเหรอ
นานมาก
ฮะแกเลยเหรอ
เออ
สี่นาทีต่อจากนี้ไป เอ้า คุณยายสวัสดีครับโอ้ นี่บ่งบอกเลยว่าเป็นคอลิเกแท้
เอาไงล่ะลูก
นี่มาดูลิเกครับเนี่ย
ยายมาดูลิเกลูก
อายุมากขนาดนี้จะดูไหวเหรอลิเกเล่นถึงสามสี่ชั่วโมงนะครับคุณยาย
โอ้ยยายดูลิเกโคราชนี่เลิกสว่างดูทุกท่านยายดูลิเกทอนลูกเอ้ย
แล้วเอาอะไรมากินนะครับเนี่ยคุณยาย
อ๋อน้ำอพาร์ตเมนต์ลูก
เขามีแต่น้ำกระท่อม อันนี้เหนือกว่าน้ำน้ำเหนือกว่าน้ำกระท่อมใช่ไหม
เออ
โอ้โหเนี่ยมัน
อยากดูนพรัตน์อยากดูนพรัตน์
อยากดูนพรัตน์ เป็นแฟนคลับนพรัตน์เหรอ
แฟนคลับนพรัตน์
เคยดูแถวไหน
โอ้ยยายดูช่องไอ้ไอ้แปดสิบเก้าสิบอะลูกเอ้ย
อ๋อแสดงว่าเป็นคอลิเกตัวจริงเพราะฉะนั้นแล้วเขาดังเพลงอะไรรู้ไหมเขาดังเพลงอะไร
อะไรไอ้ไอ้ไอ้โค้งเหม่งจ่ายอะไรใช่ไหมลูก
ของสุดท้าย
ของสุดท้าย
โอ้เสร็จให้เรียบร้อยเลยครับคุณยายครับผู้มีเกียรติที่เคารพครับช่วงนี้ชี้แนะผลงานการแสดงของทีมงานการแสดงของไอ้อนันต์ประทัดปะทะกับนพรัตน์ไม้หอมฉากแรก ขอนำท่านมาพบกับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้โรงลิเกนะครับไม่ใช่งิ้วนะฮะ แต่งหน้าเหมือนงิ้วมากเลย
เจ๊มาดูลิเก
อ๋อมาดูลิเก
เจ๊เป็นเจ้าของที่
โอ้ เจ้าของที่ที่ดินเนี่ยเหรอ
ที่นอน คนละล็อก
เอ้า
โอ้ยขอบคุณเพื่อนสาวนะขอบคุณนะเพื่อนสาว
ป้าพรป้าพรป้าพรไม่ใช่ลิเกไม่ใช่ลิเกนะคุณดู
โอ้ยนี่เพื่อนยายเอง
แม่สบายแล้ววันนี้ไว้
วันนี้มีใครมาลูกฮะ
นพรัตน์ปะทะกับไอ้อนันต์
นพรัตน์เหรอ
ครับผม
ใครบอกนพรัตน์มา
ผมนี่ไง
กูไม่เชื่อหรอก
ผม เชื่อนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นลิเกที่กำลังมาแรงทั้งคู่
อ่าฮะ
มาทำการแสดงเวทีเดียวกัน
ใครบอก
ผมบอกเนี่ย
กูไม่เชื่อหรอก
ทำไมไม่เชื่อล่ะผมประกาศผมเป็นคนหามา
ใครบอก
วันนพรัตน์กับไอ้อนันต์มาเล่นด้วยกัน
ใครบอก
กูไม่เชื่อหรอก
เฮีย กู
ของมึงเหรอผมบอกนี่ไง
นั่งตรงไหน
นี่ครับพูดไม่ได้ดิลิเกก็ต้องนั่งตรงนี้แต่ทีนี้ว่าเออนั่งนี่ก็ได้ไม่ได้ไม่มีใครครับเพราะว่าคุณยายเขามีเสือแล้ว
นี่เหรอ โอ้ย วีพีเลย
และช่วงนี้ พบกับ พระเอกที่ดังจากจังหวัดชลบุรี ไอ้อนันต์
สวยน่าดู ต้องหล่อแน่ๆเลย
จากรายการไมค์ทองคำสิบ นี่คือ พระเอก วัดบางเป้งหรือวัดท้ายดอน เขากำลังได้รับความนิยม มึงนี่ไอ้อนันต์หรือ เตี้ยพิจิตร แล้ว
เก้าอี้ครับ
เออ โอ้เก้าอี้มีตัวเดียวด้วยสิ
อะไรลูก
เก้าอี้มีตัวเดียวครับต้องลิเกต้องนั่ง
เฮ้ยไม่ได้แม่มาก่อน
แต่แม่เขามาก่อนป่ะ
แต่เก้าอี้ต้องใช้เล่นลิเกครับ
เอางี้เดี๋ยวจะไปไล่คนดูก็ไม่ได้มันจะเรียกผมหาอุปกรณ์ให้
แม่
ไอครับไอ
อ๋อจ้า
ไอครับ
แต่งหน้าจัดนะเนี่ย
จัดจัดว่าสวยเหรอครับ
จัดว่าเฮีย
แม่นี่ไอไง
ไอเหรอจ๊ะ
คุณแม่ครับพอดีเก้าอี้มีตัวเดียว
ครับผม อ่าฮะ
เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งกับลิเกนั่งคนละครึ่ง
เช็คยัง
เรียบร้อยครับผม
มันมีตะปูไหมมึงดูก่อน
ไม่มีครับไม่มีครับคุณแม่ครับ
ไม่มีนะ
แต่ว่ามีข้อแม้ว่านับหนึ่งถึงสามต้องนั่งพร้อมกันนะครับ
อ๋อต้องนะต้องต้องสามัคคีกันนะลูก
ใช่ถ้าสามัคคีกันถ้าไม่สามัคคีกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
เออ หนึ่งสองสาม แม่
ไอลองใจครับแม่
จะรู้มากสิลูก
เอาใหม่ครับ
หนึ่งสองสาม
เออ
ลิเกอร์ข้างหลัง พระจอมพงษ์องค์กษัตริย์
โอ๊ย
มีความ
เอาคุณแม่ลงไปนอนทำไมล่ะครับ
ไอ้หนู
เอาแม่แม่เป็นไรครับ
จะลุกก็บอก แม่สิลูก
โอ้ขอโทษครับแม่ครับ
ผมแม่เสียส่งหมดเลย
ช่วงนี้ไอซ์สมองไม่ค่อยดีครับไอซ์เป็นโรคซึมเศร้าครับแม่ ไอไม่ค่อยได้นอนไอขอโทษด้วยครับ
เศร้า โอ้โหจะเศร้าทำไมล่ะลูกเอ้ย
ทำไมล่ะครับแม่
เป็นคนหน้าตาดีเสียงก็ดีไม่มาซึมเศร้าหรอก
ทำไมครับขอบคุณมากครับ
ไม่กูไม่ทำไมว่าจะทำ
ก็บอกเอาใหม่แม่นั่งแม่นั่ง
ไม่ต้องเล่นเสียงที่เวลาพูด
เอาใหม่พี่เอาใหม่ พระจอมพงษ์องค์กษัตริย์ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีความ แม่หาอะไรครับ
แม่แม็กตังไว้จะให้ไอ้อะลูก
อ๋อไม่ต้องแล้วครับ
ทำไมอะลูก
ไอหยิบมาแล้วครับ
อ้าว นี่มิตรนี่
มิตรอะไรครับ
มิจฉาชีพ
ขอบคุณคุณแม่มากครับสำหรับรางวัล
เขาจะไม่ได้ให้เลย
พระจอมพงษ์ องค์กษัตริย์ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีความรู้เข้มข้น องค์กษัตริย์ใจกล้า มีนามว่าฟ้า คำลน
ใจหมด
ตัวเราเองมีนามว่าฟ้าคำลน ทุกวันนี้
ไอ้หนู
แม่
อะไรครับ
ส่งซิกให้แม่สิลูก
นี่
อ๋อ
คุณไอซ์ครับเวลาจะลุกก็ให้สัญญาณคุณแม่ด้วยแม่จะรู้ตัว
เอะอะ อ๋อ เวลาจะลุกใช่ไหมเอะอะอ้ออ้าวแล้วกันนะแม่นะ
เออ
อ้าวลูก
ลุกก็พร้อมกัน
โชคดีที่หายกูมีเสือมา
เอะอะอ้ออ้าว
ผมพอนั่ง
เอ๊ะเอาออกไม่ใช่ลูก
เอาเหรอแม่เขาต้องวันอะไรนะแม่นะ
เออดีแม่จำได้ลูก
ลิเกลงล็อกในคณะเนี้ย
อ๋อ ลงล็อกมายายสนุกมายาย ตัวข้าพเจ้าเองมีนามว่าฟ้าคำลน ทุกวันนี้ข้าพเจ้า อะไรอะแม่ อะไรแม่ กุญแจรถอุ้ย
แม่ให้ลูก
อุ้ยแม่ให้ไอซ์เหรอครับ
โอ้โหโชคดีมากไอ้
ขอบคุณครับแม่
ชอบแสดงดี
ของใครครับแม่เนี่ยรถจอดตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้กูเก็บได้
แม่ เกือบแล้วเกือบพลาดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกือบแล้วลูกนะเกือบแล้วนะลูก
แม่ไอซ์เพิ่งมาแม่
เออเวลาเล่าไม่ฟังไอ้เหี้ย
อืม กูนินทาลิเกอยู่ เอ้าเอา
เออเดี๋ยวพวกแม่เริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มเรียนรู้แล้ว
แม่ทันแม่ทัน ตัวเราเองมีชื่อว่าฟ้าคำลน ทุกวันนี้ได้มีคนแอบอ้างชื่อเรา
ชุดเล็ก
เอาไปใช้ทำไม่ดีไม่ร้ายเอ้าเอา แต่ตอนนี้นะ เราได้ออกตามหาเอ๊ะเอาเอา
ไม่ไม่ได้แดกกูหรอก
ลิเกเล่นดียายชอบใหญ่เลยยายยายโชคดีมากเลยดูลิเกวันนี้
ยาย ยายเป็นไรครับ
เฮียขับรถจากกรุงเทพมานี่วันนี้อ้าวอ้าวเนี่ยเหรอ
ยายอีกนิดนึงจะเข้าเรื่องแล้วเนี่ยอีกนิดนึงจะพีคแล้วเนี่ยยายอีกนิดนึงจะพีคแล้ว
เออคุณไอ้ครับ ช่วยดึงชุดขึ้นมาหน่อยนะเกงเนี่ยจะกองพื้นแล้วจะกองพื้นแล้ว เออให้มันกระฉับเฉงหน่อย
เอ๊ะ เอามึงไม่
ไอ้เหี้ย ไม่พูดเหี้ยอะไรก่อนอยู่ๆมาเอ๊ะ
กูเอ๊ะอะไรกูดูในคลิปมามันเป็นแบบนี้
มึงจะรีบไปไหน
ไปดูคณะไหนมาครับคณะนี้ไม่เล่นเหมือนใคร
กูก็ดูคณะนี้แหละ
เป็นนี้ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยอยู่ๆมาเอ๊ะขึ้นมา ไปเลยไอ้เหี้ยลุงนี้เก็บเล่นตัวสองดีกว่า ไอ้เวลาเล่าไม่ฟัง ไป
ไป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 
ไป
ไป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  ไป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  ไปละ
ร้องงานรำครบเครื่องมา
สวยถือว่าสวยใช้ได้
นี่คือตัวแรก ช่วงนี้ พบกับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ ลูกคุณไม้หอม
ใครอะลูก
ชื่ออะไรวะนพรัตน์ไม้หอม
รักเราจบลงที่โค้งสุดท้าย
ตัวจริงเสียงจริงต้องมีเสียงเพลง
โลกหมดลายเหมือนยายวิปโย
ชี้ชี้ชี้
คู่แข่งแสงสาย คงเป็นเพราะชายอับโชคสาวงามแม่ตาสีโศก จึงโบกมือลาความหลัง
อ้าวไปไหน
ไปไหนลูก
ไม่ฟัง ว่ามันจะทำ
ยังไม่เห็นใครเรียกเลยนะ
น้อยสักคำ
นกได้รู้มาก
บอกกันให้รู้ตัว
นกไม่เดินไปทางอื่นเลยนะลูกนะ
จะจากจะไป ขอให้ได้หลบลงข้างทาง จะมีเศรษฐีเคียงข้าง
นกเดินไปทั่วลูกนะตรงกลางด้วย
น้ำตากระเซ็น พูดไม่ถูก กระดูกมันคนละเบอร์ ต้องยืนซึมเซอ เมื่อเขาทวงเธอ เห็น ต่อหน้าต่อตา คงคิดว่าที่ฉันไม่เป็น หัวใจ ไม่ได้แช่เย็น มันสุดจะทนทานไหว
เดินให้ทั่วนะลูกนะพรุ่งนี้ไม่มีงานนะลูกนะ มองหาอะไรเนาะ
รักเรา
โอ้โห
จบลงที่ตรงผิดหวัง
เยี่ยตาดีซะด้วย
หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้เขา ไม่ได้ จบแล้วเกมรัก อกหักต้องยอมทำใจ หยอดเหรียญเล่นใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้เกม ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
กูถึงว่าก่อนจะออกเถียงกันใหญ่เลยไอ้กับนบ
ทำไมอะลูก
พี่ก็บอกเฮ้ยกูเป็นพี่นบนบเฮ้ยไม่ได้ไม่เอากูเป็นกูเป็นพี่นบดีกว่าเป็นไอ้ไม่ได้รางวัล
ขอบคุณมากครับ นี่ไอ้เฮียหยุดสักแป๊บที่
ไอ้เหี้ยเกี่ยงกันใหญ่เลย
ขอบพระคุณ พูดไม่ถู
โอ้โหไม่จบอีกเหรอ
ก กระดูกมันคนละเบอร์ ต้อง
โอ้โห ไปทำเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนตัวจริงกับตัวจริงไม่ทำแบบนี้
พอ น่าจะได้เท่านี้แหละ
เฮ้ยยัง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 
ต้องยืนซึมเซ่อ
โอ้โหร้องไม่เลิกเลย
เมื่อเขาควงเธอให้เห็น
ฉากนี้ติ๊บรวมปะเนี่ย
รวมเฮียอะไรล่ะ ต่อหน้าต่อตา
ไอ้ไม่มีเลยวะ
คงคิดว่าพี่ทำไม่เป็น
ไอ้ไม่มีเลยวะ
หัวใจไม่ได้แช่เย็น
เอายาย เอาให้เป็นใครน่ะ เอาคุณแม่ไปเจอเขาน่ะ
เขาส่งดอกแม่จะลูก
โอ้เจ้าของเงินกู้
เออแม่ปล่อยเงินไว้
เจ้าของเงินกู้
มีใครส่งดอกฉันอีกไหมล่ะข้างหลังนะ โอ้โห นบทำไมขาสั้นจังลูก
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณด้วยความรักความเมตตาที่มีกับนบนะครับก็ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับที่ เมตตาสงสารนบนะครับก็เสียงแหบเสียงแห้งไปบ้างต้องขออภัยด้วย
ต้องสงสารนะกูสงสารเจ้าภาพ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า หลายวันมานี้
เป็นไง
นบไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะครับ
เล่นลิเกครับ
ตีดัมมี่บ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับบรรดาคณะเจ้าภาพนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ชายด้วยนะครับ เหมือนไหมกูเหมือนมึงไหม เออ ผมนั่งไหนครับ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวเพิ่งนะเรานับหนึ่งถึงสามนั่งพร้อมกัน นับหนึ่งถึงสามนั่งพร้อมกันเพราะว่าเก้าอี้มีตัวเดียว
สวัสดีครับแม่
เจ้าของที่นะเนี่ยดูให้ดี
ไม่ถนัดขอนั่งนี้ดีกว่า
เออนี่
ฮัลโหล กระเด็นฮัลโหลสนุกไหมลูก
เอา มานั่งดูลิเก
มันเพลินครับแม่
มันใช่ของเล่น
อ่ะหนึ่งสองสาม
เสียงน่าจะไม่ค่อยดีแน่เลยวันนี้
พระจอมพงศ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใครอะ
นบครับ
อะไรนะ
นพรัตน์ครับ
บอกคุณยาย
นพรัตน์ไม้หอม
ครับ
คุณยายเอา นกนกยังไม่ร้องเลยเอาไปยายไปซะแล้วตอนแรกผมดูเคยดูลิเกสว่าง กลับไปซะแล้ว
แม่ แม่เขา
ยาย
เขา
ฉีกฉีก ฉีกเกินไป
แม่เขารีบไปไหนครับ
คนแก่ดูไม่ดูไม่ทน
ขอลาได้เกินจริง
ดูลิเกไม่ทน
พระจอมพงษ์องค์กษัตริย์
มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ ด้วยเลือดนักสู้เข้มข้น พระจอมพงษ์ใจกล้า มีนามว่าฟ้า คำราม
คำลน คำลนครับ
ไอตัวแรกคำรามไม่เลย
ผมคำลนครับ
เอาเหรอ
ครับเป็นพี่เป็นน้องกันครับ แม่นี่รู้มากนะครับแม่
รู้มากกับลิเกอีก
รู้มากนะครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ